สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า ซุปหน่อไม้ส้มใหม่ๆจ้า ปิ้งกบ ก่อนสิกินกาฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาทักทายแม่เพ็ญได้จ้าพี่น้องจ้า มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน ข้าวเหนียว หนึ่งร้อนๆอยู่จ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆจ้าพี่น้อง มาจ้า แซ่บจ้า ปิ้งกบจ้า มาสิกัดกัดไปเลยพี่น้อง เกลือขาวเกลือปลาจ้ะ จ้ะ ตับจ้ะ โอ้ทำเข่าแตกเนาะ ตามมาแล้ว ตัวจ้า เสียงสีดังแน่อย่างน้อยจ้ะ บ่แม่นบ้านนอกเนาะในกรุงเทพนะจ้ะ บ้านอยู่ติดกัน อิดๆก็เสียงใด ข้างๆเป็นอพาร์ตจ้ะอพาร์ตเมนต์ จ้ะ อืมอร่อย ขออนุญาตกินน้ำก่อนด้วยจ้ะ เฮ็ดคลิป ลงกะ มีหลายรูปแบบเลยจ้ะพี่น้องจ้า อย่าบูลลี่เด้อพี่น้อง
น้องเพชรมีเหรียญสิบไหม สิบบาท มีเหรียญสิบไหม มีเหรียญสิบทั้งสองเหรียญไหม
ซุปมันสมไหมจ้ะ จำคนฝากบ่ได้พี่น้องจ้าแต่เห็นอยู่ในคลิปกะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อ ทักทายกันเข้ามาจ้ะ บางเที่ยกะ ไปขายของกับบอกแน่ว่าหน่อไม้ส้มผู้ใด ลืมจ้ะพี่น้องจ้า จะสิเป็นทางใดแม่กิจกาฬสินธุ์ แม่กิจกาฬสินธุ์นี่ซื้อคือกันสองคนนี่จ้ะ มีสองคน จะสิเป็นผู้ใดจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ หรือเป็นแม่ดาฉะเชิงเทราหูจ้ะ สมัคร กินแต่ขาตัวมันเนี่ย <coughs> ยังสมัครอยู่พี่น้อง ไม่ขยะ พี่น้องจ๋า อย่าด่ามาอย่าบูลลี่แม่เพ็ญเด้อ <coughs> บ่แม่นหยังดอกจ้าการเฮ็ดคลิปน่ะ แล้วแต่ ปัญญาของแต่ละคนจ้ะพี่น้อง สามารถลงคลิปได้เฮ็ดแบบใดก็ได้ ถ้ามันบ่ผิดกฎเด้อพี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญด้วยจ้าเด้อ <coughs> กฎเกณฑ์ก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง ทั้งเว้าทั้งกินนะจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิบ่เว้า กินแล้วสิบ่เว้าจ้า หน่อไม้ส้มนี่สิกินหลายแหน่จักหน่อยจ้าของมัก แต่ว่าก็ ปวดขาเด้พี่น้อง ปวดขาพับยังบ่ได้เซาอยู่เลยจ้ะ ไปนวดแล้วก็คือเก่า กินน้ำก่อนจ้า บ่หมดดอกจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาเบิ่งคลิปแม่เพ็ญเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็สิฝากพี่น้องแหน่ว่า การลงคลิปมันสิหลากหลาย มีหลายรูปแบบเด้อจ้าพี่น้องจ้า ลงที่แหวกแนว ลงบ่ซ้ำซ้ำ ภาพนิ่งมาเฮ็ดสไลด์ก็ผิดเด้อพี่น้อง วนคลิปเก่ามามาลงก็ผิดพี่น้องจ้า ให้พี่น้องเอาภาพใหม่ใหม่ ภาพในจินตนาการความคิดของเราเอามาลงเด้อพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณค่ะ